วันนี้วันเป็นวันพระนะขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ก็เป็นวันหมดเขต การทอดผ้ากฐินนะวันนี้เป็นวันสุดท้ายละ นะขึ้น 15 ค่ำ นะเดือน 11นะเริ่มตั้งแต่ ออกพรรษามาวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่วัด นะทุกวัดจะมีโอกาสรับผ้ากฐินได้ นะ แล้วก็เป็นประเพณีลอยกระทงบูชา นะซึ่ง รอยพระบาทของพระศาสดา ที่พระองค์ได้ประทับไว้ณแม่น้ำนำทาวดีนั่นแหละ นำพระธานที ในเมืองพญานาค นะตามพระสูตรว่าอย่างนั้น ซึ่งรอยพระพุทธบาทเนี่ย นะที่เราจะรู้จักก็คือมี ที่ประเทศศรีลังกาเรียกว่าสุมาณกุตะหรือสุมาณกูฏ ก็เป็นรอย พระพุทธบาทที่พระพุทธเจ้าประทับเอาไว้ นะที่ ประเทศศรีลังกา หรือประเทศไทยก็ที่พระพุทธบาท สระบุรี แล้วก็ที่สุมนกูฏเนี่ยอาตมาเคยพา คณะพระภิกษุสงฆ์และญาติโยมเดินขึ้นไป ใช้เวลาเดินขึ้นไป5 ชั่วโมง และบางคนก็ไปถึง6 ชั่วโมง กว่าจะถึงขึ้นยอดเขานะ ถ้าเป็นวันสำคัญเนี่ย ชาวศรีลังกาจะใส่ชุดขาวแล้วเดินขึ้นไป ตั้งแต่ตีนเขาขึ้นไปเนี่ย จนถึงยอดเขาเลย แล้วก็ได้ไปสวดมนต์บูชาคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ขณะที่อาตมาได้กลับลงมานั้นน่ะ นะรู้สึกว่ามี พระธาตุ นะท่านเสด็จเข้ามาในย่าม เมื่อมาถึงที่พัก ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆประมาณ30 กว่าองค์ ซึ่งปัจจุบันก็ได้ บรรจุเอาไว้ที่ เศียรพระประธานวัดมาบจันทร์ที่อุโบสถ เป็นสีสันในหลายสีสวยงามมาก เป็นประจักษ์พยานว่าคุณของพระพุทธเจ้าของเราเนี่ย นะ แม้ 2,551 ปีแล้ว เมื่อเราเคารพบูชา ในคุณของท่าน ในคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็เกิดสิ่งอัศจรรย์ ปรากฏขึ้นกับเราได้ เมื่อวันนี้ก็เป็นวันลอยกระทงก็บูชา ในคุณของท่านคือพระมหากรุณาธิคุณพระบริสุทธิคุณ พระปัญญาคุณของท่านนั่นเอง ที่ท่านมีกับสรรพสัตว์ทั้งหลายในโลก ถ้าพระองค์ไม่มาตรัสรู้แล้ว พวกเราก็ไม่รู้ว่าจะเดินทาง ไปทางที่ใด เหมือนกับคนตาบอด นะ มีความยากลำบากในการเดินทางมากถ้าคนตาบอดเข้าไปอยู่ในป่า ในเขาเนี่ย จะหาหนทางออกจากป่าจากเขาได้ไหมคนตาดีๆก็ยังออกมายากแล้ว นะอันนี้ใจของพวกเราก็เป็นใจที่มันมืดมิดปิดบังด้วยอวิชชา แต่ใจของพระพุทธเจ้าพระองค์ เป็นใจที่สว่างเป็นพุทธะ มีความบริสุทธิ์ผ่องใสเพราะมีปัญญาแหลมคมเอาชนะ อวิชชาตัณหาอุปาทานได้ พระองค์จึงมีพระบริสุทธิคุณพระปัญญาคุณแล้วก็มีพระมหากรุณาธิคุณ ที่ได้แนะนำสั่งสอน แก่บรรดาศิษย์ทั้งหลาย สาวกทั้งหลายพุทธบริษัททั้งหลาย จนว่าได้สำเร็จเป็นพระอริยบุคคล สำเร็จเป็นพระอรหันต์จำนวนมาก หรือเข้าถึงพระรัตนตรัย พุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะ มากมายทีเดียว เทศน์แรกของพระองค์นั้นเรียกว่าธรรมจักรกับปวัตนสุตตะ ท่านพระยาโกธัญญะรู้ธรรมเห็นธรรม แต่เทวดานับโกฏนับล้าน ได้บรรลุคุณธรรม ชั้นสูงทีเดียว เห็นไหมว่าพระพุทธเจ้าแสดงธรรมครั้งหนึ่งนั้นน่ะ มีเทวดาก็มารอฟังซึ่งมารอนานแล้ว รอที่พระองค์จะมาตรัสรู้ นะนี่การแรกก็ส่งผลประโยชน์ กว้างขวางมากทีเดียว มาถึงการสุดท้ายสุภัททปริพาชก นะเป็นนักบวชนอกศาสนามีศรัทธาอย่างแรงกล้า มาฟังธรรมของต้องการเฝ้าพระเจ้าเพื่อฟังธรรมณ กุสินารานคร ซึ่งองค์พระชินวรกำลังจะ นะเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว มีการโต้เถียงกัน เมืองแขกเนี่ยนะถ้าเขาโต้เถียงกันแล้วเขาไม่มีใครยอมใคร พระอานนท์ก็ไม่ยอมให้เข้าเฝ้า แต่ท่านสุภัททานี่ต้องการเข้าเฝ้าให้ได้ ก็ส่งเสียงขอร้องอยู่อย่างนั้นน่ะ พระอานนท์จะปฏิเสธขนาดไหนท่านก็ขอร้องจะต้องเข้าเฝ้าให้ได้ นะ จนได้ยินไปถึงพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงทราบแล้ว ที่ทรงเสด็จมาที่เมืองกุสินารานี้ ก็ต้องการโปรดสุภัททปริพาชกเป็นองค์สุดท้าย เพื่อจะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ จึงทรงตรัสให้พระนนท์นั้นให้สุภัททปริพาชกนั้นเข้ามาเฝ้า ท่านสุภัททปริพาชกก็ถามว่า สำนักที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่เนี่ย หมายความว่าพระอริยบุคคลเนี่ย มีนอกพุทธศาสนานี่มีไหม พระเจ้าบอกว่ารอยเท้าในอากาศนี้ไม่มี สมณะที่1ที่2 3 4นั้นไม่มีในนอกศาสนา มีเฉพาะในศาสนาของพระองค์เท่านั้น ตราบใดที่ผู้ปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์8โลกจะไม่ว่างจาก พระอริยบุคคล ท่านปริพาชกก็คลายความสงสัย พระพุทธเจ้าก็ให้พระนนท์นี้ นะ ให้สุภัททปริพาชกไปถือบวช4 เดือนก่อน นะยังไม่ให้บวชทีเดียว แต่ท่านสุภัททะบอกว่าอย่าว่า4 เดือนเลย นะ4 ปีเนี่ยก็ยังทนได้ นะมุ่งมั่นจะปฏิบัติจริงๆพระพุทธเจ้าเห็นศรัทธาของท่านเนี่ยเต็มแล้ว จึง มอบให้พระนนท์นั้นไปทำอุปสมบท นั่นในคืนสุดท้ายพระจันทร์เต็มดวง มีเมฆมีหมอกก็ พัดผ่านดวงจันทร์ ท่านสุภัททปริพาชกก็เร่งทำความเพียรเดินจงกรมภาวนา พิจารณาถึง ดวงจันทร์กับแสงจันทร์นั้น ก็ย้อนก็มาเป็น อปนยิโกเป็นบุคลาธิฐานย้อนเข้ามาเป็นธรรมาธิฐาน เข้ามาดูใจของท่าน เมื่อดู พระจันทร์แล้วก็มาดูดวงใจ ดูดวงจันทร์ก็มาดูดวงใจของท่าน ใจที่นิ่งสงบ ก็มีอารมณ์นี้เกิดขึ้น คือความคิด อันเป็นธรรมารมณ์ธรรมะบวกอารมณ์ เป็นธรรมอารมณ์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อารมณ์ที่ดีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อารมณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ท่านก็ดูอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอย่างนี้ ว่าท่านพิจารณาธรรมะ พระบารมีของท่านนั้นได้สั่งสมเอาไว้เต็มแล้ว เมื่อพิจารณาธรรมะ เห็นเมฆหมอกซึ่งบดบังดวงจันทร์พัดผ่านไปจันทร์ก็สว่างไสวเหมือนเดิม ดวงจันทร์นั้นก็สว่างไสวเพราะเป็นวันขึ้น15 ค่ำ เดือน 6คราวนี้ท่านมาดูดวงใจของท่าน เมื่อเมฆหมอกผ่านไปแล้วใจของท่านก็สว่างก็เกิดวิปัสสนาญาณภาวนามยปัญญา รู้แจ้งเห็นจริงขึ้นมาเลย นะว่าธรรมสักแต่ว่าธรรม ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาท่านก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ รูปสุดท้ายที่ท่านเห็นองค์พระศาสดา นะ เมืองกุสินารานครณป่าสารวันนั่นแหละ บุพกรรมของท่านกับท่าน พระอัญญาโกณฑัญญะ นะทำบุพกรรมต่างกันมานะเพราะทั้งสององค์นี้ท่านเป็นพี่น้องกัน มาเก็บข้าวสาลีเสร็จเรียบร้อยมีพระปัจเจกกับพระพุทธเจ้า เสด็จมา ฝ่ายพี่ชายนั้นน่ะ ก็เลยถวายข้าวสาลีนั้นแก่พระปัจเจก แต่เมื่อน้องชายมาแล้วก็ต่อว่าพี่ชายว่าทำไมรีบถวาย ต้องรอให้เก็บเกี่ยวขึ้นยุ้งขึ้นฉางซะก่อน เสร็จเรียบร้อยซะก่อนถึงจะถวาย แต่พี่ชายก็ปรารถนาขอเป็นสาวกองค์แรก ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งพระองค์ใดก็ตาม น้องชายนั้นก็ได้อธิษฐานว่าขอเป็นพระสงฆ์พระอรหันต์รูปสุดท้าย บุพกรรมนี้เอง จึงส่งผลให้ท่านทั้งสองรูป สององค์ เป็นพระสงฆ์รูปแรกกับรูปสุดท้ายของพระศาสดาของเรา เมื่อเรามาพิจารณาแล้วเห็นว่าการอธิษฐานจิตก็ดีการทำบุญก็ดี ก็มีความหมายมากทีเดียวที่จะส่งผล เพราะฉะนั้นบุญก็ดีกรรมก็ดีส่งผลอะไรเราก็ยอมรับความจริง มาทำกรรมอะไรมาก็ย่อมได้รับกรรมนั้น แล้วก็พยายามสร้างสมแต่กรรมที่ดี อันเป็นบุญกุศล เพื่อให้จิตของเราสงบ แล้วก็พิจารณาปล่อยวางในรูปในนาม อันนี้แหละ เป็นสิ่งที่พวกเราต้องบำเพ็ญปฏิบัติให้มาก ในเมื่อเรามาพบกับพุทธศาสนา อันเป็นการพบในยาก นะก็ขอให้เจริญเจริญ ในธรรมพร้อมด้วยอายุวนะสุขภละปริภาณสารสมบัติ ขอให้เร่งรัดการปฏิบัติภาวนา ไม่แน่ว่าในชาตินี้บารมีวาสนาเราเต็มแล้ว อาจจะได้เห็นธรรมะของจริง ในใจ เห็นพระพุทธเจ้าของจริง แม้ว่าเราจะไปที่ประเทศอินเดีย ไปกราบสถานที่ท่าน พระสูตรตรัสรู้แสดงธรรมเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน เกิดศรัทธาเลื่อมใส ทางสวรรค์ก็เปิดขึ้นมา แต่ว่า เรายังไม่ได้เห็นพระพุทธเจ้า แต่ถ้าเราอยู่เมืองไทยนี่แหละมีศรัทธามากเดินโยกมนั่งสมาธิภาวนา พิจารณามีทานมีศีล จนเห็นรูปนามเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเราจะเห็นพระพุทธเจ้า การเห็นพระพุทธเจ้าก็เห็นในดวงใจของเรานี่แหละ นะก็ขอให้พยายามปฏิบัติเร่งภาวนา จะเกิดศรัทธาท่วมท้นและก็ได้บรรลุซึ่งธรรมะของสมเด็จพระศาสดา ขอให้เจริญเจริญทุกการทุกๆท่านเทอญ